เรียบร้อยจ้า วิธีทอดปลานิลไม่ให้ติดกระทะ เห็นไหม งามเชียว งามเหมือนคนทอด <laughs> เช้านี้มีเรื่องเล่า แม่ค้าที่เขาทอดปลาขายเขาจะใส่น้ำมันเยอะ เพราะว่าเขาได้ใช้ครั้งต่อไป แต่สำหรับเราทำกินบ้านๆ ใส่เยอะแล้วเปลือง แล้วน้ำมันที่ทอดปลา ก็จะนำไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ ไม่เหมือนกับทอดหมูทอดไก่นะ นี่เอาไปผัดผัก อร่อย นี่ แต่เราจะทอดปลาแบบใช้น้ำมันไม่มากเหมือนแม่ค้าเขา แล้วทำยังไงไม่ให้ปลาติดกระทะ โอเค สักครู่ เร่งไฟก่อนนะจ๊ะ วิธีทอดปลาน้ำมันไม่เยอะมากไม่ให้ติดกระทะ นี่ไง เกลือใส่ลงไปเลย นะ รอให้น้ำมันร้อนๆ แบบนี้ก่อนค่อยใส่ปลา โอเค น้ำมันร้อนแล้ว ปลาหมักบ้างแล้ว นี่หมักข้ามคืนเลยจะอร่อยเข้าเนื้อมาก บวกกับเกลืออีกหน่อยที่ใส่ลงไปในน้ำมัน ความอร่อยก็จะบังเกิด ใส่ปลาลงไป แล้วก็หมุนหน่อย ขยับมานิดนึง โอเค ไฟแรงก่อนนะ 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 สึกจะแรงเกิน โอเค เห็นไหม เห็นไหม ปลาไม่ติดกระทะ นี่จะลื่นออกนอกกระทะเลยอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับนะ ให้สุกทีละข้างก่อน นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด ไม่มีติดกระทะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ น้ำมันที่เราทอดปลาแล้วไปใช้อย่างอื่นไม่ค่อยได้ มันเหม็นคาว ไม่เหมือนกับที่ทอดหมูทอดไก่ มาผัดผักผัดอะไรเนี่ย อุ้ย แซ่บ ใช่ไหม โอเค กลับปลาก่อนนะ นี่ เห็นไหม จับมือซ้ายเลยไม่ถนัด ถือกล้องผิดข้าง <laughs> นี่ก็ไม่ติด เนี่ย ของเราจะเอาพริกป่นน้ำปลา อัดชูรสลงไป ข้าวสวยร้อนๆ คลุก โอเคนะจ๊ะ ลองเอาไปทำดู โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยว ถือกล้องขึ้นสูงว่าแทนนะแทน เช้านี้ที่บ้านเรา <laughs> เสร็จแล้วจ้า ปลานิลทอดร้อนๆ น้ำจิ้มก็คือพริกผงน้ำปลาแล้วก็ผงอร่อย ขยำกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นเมนูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ทำไมล่ะ ก็มันอร่อยไงจ๊ะ <laughs> จบข่าว
รีวิว